5 ความปังเพิ่มพลังความกระจ่างใสทั้งภายในและภายนอกกับชิดะโคตรผิว นะครับหนึ่งในเซตโคตรผิวของชิดะนะครับก็คือตัวชิดะ Miracle Whitening Shower Gel นะครับเดี๋ยวเอาตัวตีฟองมาครับผมมาโอเคครับแล้วเราก็จะตีฟองแล้วครับไปทำมึงจะบ้าอันนี้ตัวตีไข่ตัวตีฟองสบู่โอเคครับเราจะใส่น้ำสักนิดนึง นะครับแล้วก็บีบครีมอาบน้ำของเราลงไป ไม่ยากนะครับไม่ยากขยี้เหมือนซักผ้า หอมมาก มันหอมมากๆมูสของฟองละมุนมากเลยนะครับทุกคนดูนะดูดิ ดูดิ หลังจากที่คุณอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมยังมี3สหายนะครับ3พลังจาก5เสืออยู่ในเซตโคตรผิวของเรานั่นเองนะครับก็คือ2ตัวนี้นะครับตัวแรกที่คุณควรจะใช้ต่อเนื่องจากการอาบน้ำเสร็จในระหว่างที่คุณเช็ดตัวแล้วผิวแห้งนะครับขอแนะนำชิดะ Miracle Whitening Body Serum นะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่คุณทาแล้วเทียบเท่ากับการทาเซรั่มปกติถึง5เท่าเลยนะครับผมจะทาให้ดูนะครับในนี้จะมีเม็ดบีบที่ใส่มาไม่ได้ใส่มาให้สวยๆเฉยๆนะจ๊ะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทาให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นและก็เห็นผลได้ไวขึ้นด้วยนะครับนี่ทาเซรั่มลงไปเลย อันนี้ทาแบบผู้ชายนะ ผู้หญิงก็ค่อยไปเรียนรู้กันเองเขาชอบทาแบบนี้ เนี่ยดูดิ มันดูดซึมง่ายนะครับสามารถทาตามแขนทาตามจักแร้ หรือว่าตามคอก็ได้นะครับ และต่อเนื่องด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้จะเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้คุณนะครับกับตัวชิดะ Miracle Whitening Body Lotion นะครับนี่หลังจากใส่หัวเชื้อว่าดีแล้วนะครับเรามาเพิ่มโลชั่นชิดะของเราเพิ่มไปอีกนะจ๊ะ ให้วันนี้ของคุณมีแต่ความหอม ความนุ่มความละมุน บอกเลยไปเที่ยวเคยได้1ได้2ได้4กลับบ้านมาถึงเซตตัวกินบ้างครับผมตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมกระปุกสีม่วงนะครับมีคอลลาเจน HACP นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับตอนนี้สามารถทานได้นะครับวันละ 2-4 เม็ดนะครับตรงนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนลดรอยจุดด่างดำเพิ่มความกระจ่างใสของคุณนะครับต่อวันสามารถกินได้นะครับในระหว่างที่คุณท้องว่างหรือว่าก่อนรับประทานอาหารนั่นเองนะครับคือตัวนี้อยากจะนำเสนอแล้วก็แบบอยากจะบอกว่าเฮียชอบมากๆทุกคนตัวนี้คือมันเหมือนขนมหวานระหว่างวันมากๆมันเปลืองมันเป็นตัวที่ผมบอกว่าเปลืองแต่มันอร่อยนะครับมันจะมี2รสชาติในกล่องก็คือรสนมนะครับแล้วก็รสองุ่นนั่นเองนะฮะก็คือเป็นกลูต้ามิลพลัสแล้วก็ตัว grapeseed multivitamin นะครับมันจะมี2สูตรอยู่ในกระปุกเดียวกันนะครับคุณสามารถกินระหว่างวันได้นะครับส่วนตัวนี้ก็กินวันละ 2-4 เม็ดนะครับทุกคนยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับใน5เสือในปี 2023 ของเรากับศึกโคตรผิวที่จะมาเพิ่มความกระจ่างใสให้ทุกคนนะครับฝากทุกตัวเลยนะครับ5ความปังเพิ่มพลังความกระจ่างใสทั้งภายในและภายนอกกับชิดะโคตรผิวครับ นั่นคือเปลืองจริงไม่ได้พูดเล่นเปลืองมาก คือกินเป็นขนมอ่ะเก็บไว้เดี๋ยวเปลือง